แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมา
Minecraft ค่ะ
เอ้ยจะมาเล่น Minecraft ครับ
จะมาเล่นเกม Minecraft
เล่นแบบ one block
One Block อี พี สองค่ะ
รู้ไหมครับทุกคนอาจจะแปลกๆหน่อยนะว่ามันมีบ้านมาจากได้ไง พอดีพี่พอดไปสร้างมา
ใช่แล้วต่อจาก อี พี หนึ่งที่แบทแมนสร้างไว้ อันนี้พี่พอสเขามาสร้างบ้านไว้
แต่ตอนเขาสร้างบ้านเรายังไม่ได้อัดคลิป โอลาโยซีมา โอ้
ก็
เฮ้ยคุณผิดบล็อก อ้าวได้แก่คุณแค่รอบเดียวก็ได้แก่ อ้าว อ๋อนึกว่าตก ครับ อ้อไปขุดไปขุดไม้ก่อนดีกว่า ผมขอขุดไม้ได้ไหมครับ
ได้
อ้าว ผมว่าผมไม่ต้องขุดไม้แล้ว ผมมีของดีอยู่ โอ้ ไม่กูส ของเรา มา โน่หมด ไม้หมด ขุดไม้ก่อนนะกัน ตอนนี้ผมต้องการที่ขุดไม้มาก ผม
ต้องครับเลย
ผมขุดไม้ลำบากมาก อุ๊ย อะไรอ่ะ ว้าว กิปปี้ชัปป้า นี่
เรา
อ้อลืมอะไรบางอย่าง ลืมเจ้านี่เลย ต้นไม้คุณภาพดี เอ็กซ์ ดี ด้วย ตอนนี้สวนเราเริ่ม เริ่มดูดีขึ้น
แต่
ดูดีกว่าตอนที่แล้วอีก
แล้วมันจะอัปเกรดแล้วอีกแปด
ตูคือคือคือ เฮ้ย อุ๊ยได้ของดี โต โดลาโต อุ้ยผมได้ที่ปลูกข้าวมา
ครับ
อ้าวมันไม่มีที่ปลูกแล้วอ่ะ ผมขอที่ที่ที่ทำที่คุณปลูกเนี่ย เฮ้ยซอมบี้
อยู่อยู่ในหีบ
อยู่ในหีบ หีบก็อยู่นี่ งอนออุ๊ย เหมือนทำของหล่นนะ ไม่นะจะหมดแล้วเนี่ย ผมไม่ไหวแล้วเนี่ย เอาไม่ใช่ผิดอัน ไม่นะหมดแล้ว หรือว่าผมหยิบมาผิดอันไปะเนี่ย
น้องหยิบอันแบบไหนมา
อะไรนะ
อันแบบไหนมา
แบบแบบไม่แกะแบบเนี้ย ตอนแรกผมผมมีอีกอันนึงมาใช้แล้ว มันหมดแล้วอะ แล้วมันไม่ใช่อันนี้มันเหมือนกับมันไม่เหมือนกับอันที่พี่เอามาปลูกข้าว แดงแล้วมามี มามีใช้ ไม่ได้
เล่นไปก่อน เอ้า มันมีเล่นพอแบทไปเข้าห้องน้ำ ขุดยังไงเนี่ยเล่นไม่เป็น ขุดอยู่ไหน เอ้าตัวอะไรโผล่มา ตายตายตายเอ้าตายจริง ตัวอะไรอ่ะพี่พอสไม่บอกกันเลย
ผมพี่อยากมัน
อะไรนะคะ
มามามี
เมื่อกี้โดนตัวอะไรไม่รู้ตาย
ตัว
น้องอยากขโมยของพี่นะ
ใช่อะ คืออะไร อยู่ดีๆผมได้อะไรมาไม่รู้มันคืออะไร คุณขอโทษ ผมจะ เปิดหีบ มันไปโดนพี่ บอส ครับ ปูในนี้อะไรเต็มเลยโอ๊ยตกใจหมดซอมบี้ อุ้ย เฮ้ย พี่พอสครับ ผมมีบล็อกอันนี้ผมถืออยู่มีห้าสิบหกอันอะ
อะไร
เฮ้ยวัว มีมีถังเปล่าไหมมีถังเปล่าไหม อะไรนะ อ้าวทำไมผมผมผมได้ของที่พี่ขุดอะผมเอาคืนให้อะ อุ้ยตกใจหมด ว้าวว่าจะกวนครับ อันนี้
ผมว่า เดี๋ยวพี่จะทำสงครามน้องอย่าแย่งเด็กพี่นะ
ใช่ สิบสุดท้ายใจ อุ้ยผมว่าควรเอาบล็อกนี้ไปสร้างบ้านมากเลยเลยเลย
เดี๋ยวไป
อีโตปีเกอร์ก็อีโตปี
เฮ้ยจะโดนนอยพัด
<coughs> พี่บอลครับ ผมมีอะไรจะให้อ่ะ มาตรงนี้หน่อย เอานี้ไปครับ อุ้ยอยู่ข้างหลังพี่พอสอะครับโอเคผมให้
อันนี้ก็ของ อันนี้ก็ของพี่ไม่ได้เหรอที่พี่ทำตกไว้อะ
หมาหมดเป็นที่เรียบร้อย ตัวบีเตอร์ ได้ครับ No no ฮะอะอะ อืมอะอะอะ ทำไมต้นไม้ไม่โต
ว้าว
นี่ชามืดแล้วเนี่ยชาแล้วด้วย ต้นไม้ไม่โตเลย อุ้ย ก่อนนะเดี๋ยวผม เปิดหีบก่อน อุ้ยมีบล็อกนี้ ไปใช้ต้องใช้ อุ้ยตก อุ้ยบล็อกนั้นหาย โอ้ดีจะตายต้องสี่สิบห้าอัน
น้องน้องระวัง
อุ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยเฮ้ย
ระวัง
ช่วยด้วย
น้องเข้า
ช่วย
มาในบ้านเข้ามาในบ้าน
ด้วย อ้าโอเคตายพร้อมกับ พร้อมกับ พร้อมกับกระดูก ถือธนู อุ้ย อุ้ยอ๋อเมื่อกี้หยิบผิดอันก็เลย ใช่ใช่ใช่
น้องทำอะไรอยู่อะ
จะทำฟาร์มข้าวอะ
โอเค
ไม่ได้
อะไรไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ย ใจหมด โอ้ เปิดประตูบ้าน โอ้ไม่เห็นนะบ้านบ้านไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย
กำลังทำอยู่
ว่าข้างบนบ้านสวย อุ้ย กำแพงใส อุ้ยมีเตียงด้วย
ไม่ได้หรอก
ข้างล่างดีกว่า ลงไปขุดบล็อกมา เพื่อที่จะช่วย พี่พอส อ้อ อุ๊ย อ้าวขุดผิดอันว่าอยู่ทำไม ทำไมมันขุดยากเพราะ ขุดผิดอัน
ตกเหรอ
ตกข้างล่าง ครับ บอมมินี่นี่คือสนุกจริงๆ อุ้ย ไก่คลอดลูก เฮ้ยไก่ถอดไข่
ต้อง
คาบเค้กได้ไหมเนี่ย ไปที่ตู้ขาป่ะอันนี้มันขาไม่พอ ดูกันว่าผมคาบอะไรได้บ้าง สรุปผมคราฟอะไรไม่ได้เลย ทำเพื่อโยนไข่ออกข้างนอก อุ๊ยทำไมผม บันไดไม่พอผมปีนขึ้นไม่ได้ อ๋อ
อยากรู้ไม่ได้เป็น
อ๋อได้ละ นึกว่าทำไมผมขึ้นไม่ได้มันมีอะไรไม่รู้มาบัง อุ้ยเตียงเหรอเนี่ยคืออะไร อ๋อกอง กอง เตียงอ๋อมีเตียงด้วยเนี่ย อ๋อนี่ผ้าห่มนึกว่าอะไร
ต้องเป็น
ทำไมผ้าห่มมันดูแปลกๆ โอ้ว้าว
ที่ที่ที่หาเกาะ
เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนนะ อุ๊ย อุ๊ย ผมอยากได้เหล็กมากเลยตอนนี้ผมไม่มีเหล็กสักอัน ตัวผมว่างเปล่า
ที่ไม่ไป เหล็กหมดแล้ว
ผมต้องการที่ขุดเหล็กมากเลย
อันนี้เอาไปเผานะเขาต้องเอาไปเผานะเอาเผา
ว่าคืออะไรอะ
เหล็ก
เหล็ก
จะต้องเอาไปเผาก่อน
เผาได้อะ เหล็กเผา ไม่ผมเผาไม่ได้ผมเผาไม่เป็นอะ
แล้วต้องเป็นแค่หัวแบบที่
งั้นพี่พอดเผา
แต่จะเป็น
งั้นพี่พอด พี่พอดเผาให้ผมหน่อยอะ ผมต้องการที่ขุดที่ขุดเหล็กมากเลย อุ้ยมีบล็อกกระจกด้วยเหรอ ยังไม่ใช้ ลืมไป เปิดประตูเข้าบ้าน โอเคตอนนี้ นี่คือบรรยากาศบ้าน อุ๊ย
อย่า
แต่แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปเอาของมา มาทำบ้านนี้ให้สวยงามอลังการกว่าเดิมนะ เอาลืมเดี๋ยวผมไปหยิบบล็อกกระจกมาให้
ดูสิ
ต้องรีบเอาไปใใส่กล่อง ฝนตกอีก
กลัวหาย
โอ้โอ้รีบรีบแล้ว อ้าวทำไมไม่ได้อ้าว โอเคโอเครีบเข้าบ้าน โอ้เกือบไม่ทันแล้ว พี่บอลครับ มีไก่ตัวหนึ่งเข้าบ้านเรามาด้วย ไก่ตัก ไก่ชน
น้องเราบ้านจะไปถังนะเอาไว้เอา
อะไรนะ
ไว้เอาของจากตาบ้านอ่ะ
อ๋อ โต๊ะ อุ้ยโต๊ะ
อืม
ไฟมาวางบนโต๊ะได้ อุ้ยอ้าว ออกไปเอาของก่อนนะ ออกมาสร้างบ้านต่อ สร้างที่อยู่ ประตูอุ้ยพี่พอต้องอยู่ชั้นสองของบ้านแน่เลย นี่ไงว่าแล้วเชียว อ้าวโอเคผมเปิดประตูนอนก่อน เพื่อน นอน โอเคเช้า อุ้ยนอนแล้วปึ๊บเช้าเลยอะ เช้าไวจัง อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวนะอุ๊ยขอโทษนะครับผิด ไม่ใส่ไม่เอา
ครับใช่
ส่วนอันนี้เสื้อผมฟรี ผมว่าเก็บไว้เป็นเสื้อผ้าคงดีกว่า โอเคเราเอาคืนให้อะคืนให้อะ รับละ อ้าวทำไมผมเออเอามาอะทำไมผม เอาไปแล้วครับเอาไปละอุ้ยหลุดอีกแล้ว นี่ผม ตลอดตลอดเลย นี่สวยเป๊ะ ผมว่าควรเก็บไว้ใส่เสื้อมากกว่า
ที่ควรจะไปทำ
อุ้ย อุ้ยข้างบนผมผมชอบแนวอากาศข้างบนเป็นกระจก สวยดีอะ
พ่อนัด
<sighs>
น้องกินเนื้อไก่ไหม
อะไรนะ
น้องน้องแบทเอาเนื้อไก่ไหม
ไม่ได้ยินนะ
กินเนื้อไก่ไหม
ใส่ครับ
ลองมาลองมาเดี๋ยวพี่ใส่ไก่ให้
อุ้ย
อันนี้เอาไก่ไป
เย้
ไม่เห็น
ไก่สไปซี่ เค เอฟ ซี ซื้อได้ที่เท่านั้นที่โลตัสอีเลฟเว่น
เรียนที่วะ เป็น
เป็น
แบทไปแล้ว
ได้แล้วชาเขียวไก่สไปซี่ สุดเผ็ด
บิบี้ความสุข
หิวพอดีเลย ไปกินแซ่บข้างนอกคนเดียว เฮ้ย หลอดอาหารผมเต็มผมกินไม่ได้อะ
หรอ
โอเคงั้นผมให้พี่
มา
ขึ้นไปนอนต่อ
นอนที่ไหน น้องแบทแบท
อะไรครับ
นะสุด
เอาเอาผมได้สติ๊กมาด้วยผม เต็ม
น้องเก็บไว้เก็บไว้ น้องฟ้า
ไม่
แม่เขาพี่พี่พี่เราแล้ว น้องทำอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ได้ทำอะไรอะ
ไม่ได้ที่ตาย
พูดว่าไม่ได้ทำอะไรเนี่ยมีพิรุธแล้ว
หนูหนูจะขุดของหนูจะขุดหนูจะขุดเหล็กให้ให้ผมจะขุดให้พี่ ผมแค่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขุดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมเอามาให้ โอเคงั้นผมให้ของพี่ไปให้หมดตัวเลยนะกัน ยี่สิบเอ็ด ก็ให้หมดตัวเลยนะเนี่ย ให้แล้วครับ
โอเค
อุ้ยได้กล่อง อุ้ย
ฮัลโหล
โอ้โหของของ ธนู อุ้ยใครตีผม กล่องจะแตกในสิบเก้า แต่ผมให้ของไป ให้ลูกธนูให้อ่ะ อุ้ย ผมให้ของไม่ได้แล้วอ่ะ กดให้ของไม่ได้อ่ะ งั้นผมเอาไว้ในหีบอะพี่เอาพี่กดเอานะเอ้าทำไมผมกดหีบไม่ได้อ่ะ เฮ้ยบั๊ก สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์ซอยจุ